ลองทดสอบดูครับผมจะพูดเป็นภาษากลางให้คุณพยุงพูดตามเป็นภาษา
พี่น้องที่มาในมื้อนี้ได้อยู่ได้ใสได้อยู่ได้อาศัยกันฉะนั้นก็ขอฝากไว้นะครับเด้อด้วยความเป็นห่วงเป็นใยให้พี่น้องได้อยู่ประเทศไทย
เอาเป็นภาษาอังกฤษ
พี่น้องที่เคารพนะครับ
อีกปี
ภาพตรงนี้เป็นยังไงบ้างพี่ พี่น้องทหารหาร
ต้องขออธิบายนิดนึงครับพ่อแม่พี่น้องผู้หญิงสมัยก่อนนี่เป็นผู้หญิงที่ดี
ต้องออกไป นายเทพต้องออกไป นายอนุพงศ์ต้องออกไป เราไม่ต้องการเผด็จการ
คนมา
ถือว่านายพิสิทธิ์ไม่มีความชอบธรรมใช่ไหม
แล้วก็
นายเทพไม่มีความชอบธรรมใช่ไหม
คนเสื้อแดงเอง
ต้องหยุดหอน เราไม่ต้องการฟัง เรามาบอก ว่าอย่าปกป้องโจร อย่าปกป้องคนที่ปล้นอำนาจประชาชน